วันนี้จะขอน้อมนำธรรมะของหลวงพ่อชาสุภัทโท ที่กล่าวไว้ในหนังสือ เหมือนกับใจคล้ายกับจิต ในเรื่องใบไม้คือจิต ทำนองเดียวกับใบไม้ โดยหลวงพ่อชาท่านเมตตาสอนไว้ว่า ขณะนี้เรานั่งอยู่ในป่าที่สงบ ที่นี่ไม่มีลม ใบไม้จึงนิ่ง แต่เมื่อใดที่มีลมพัด ใบไม้ก็จะไหวปลิวไปตามแรงลมนั้น จิตก็ทำนองเดียวกันกับใบไม้ เมื่อยังไม่มีอารมณ์มากระทบ จิตก็นิ่ง สงบ เบาสบาย แต่พอมีอารมณ์ผ่านเข้ามา ไม่ว่าอารมณ์ดีใจ สุขใจ เสียใจ เศร้าใจ ต่างๆสารพัด จิตเรานั้นก็สะเทือนไปตามธรรมชาติของมัน สังเกตดูสิว่า ถ้าเรารู้ธรรมะน้อย ใจก็จะสะเทือนง่าย รู้สึกเป็นสุขก็ตายด้วยความสุข รู้สึกเป็นทุกข์ก็ตายด้วยความทุกข์ ใจจะไหลไปเรื่อยๆ ไหลตามลมแห่งอารมณ์ เหมือนใบไม้ที่ปลิวไปตามสายลม จะเห็นว่า ธรรมะของหลวงพ่อชาท่านสอนเน้นให้เราเห็นธรรมชาติของจิต ไม่ใช่เพื่อยึด แต่เพื่อเข้าใจแล้วเรียนรู้ที่จะวาง เมื่อเรารู้เท่าทันจิต ใบไม้แม้จะไหว แต่ใจก็จะยังคงนิ่งอยู่ได้ เรียกว่ามีสติ มีสมาธิที่ดีตามลำดับนั่นเอง